สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ Vlog เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องใกล้ตัวในวันนี้ของผมนะครับ ซึ่งกฎหมายที่ผมยกมาพูดถึงในวันนี้นะครับ จะเป็นกฎหมายในส่วนของมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะครับ ซึ่งเป็นความผิดลหุโทษ ซึ่งก่อนที่ผมจะพูดถึงในมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบ นั้น ผมขอเกริ่นนำสั้นๆก่อนนะครับว่าความผิดลหุโทษนั้นคืออะไรครับสำหรับความผิดลหุโทษนั้นเป็นความผิดที่กฎหมายนั้นได้กำหนดไว้เพื่อที่จะลงโทษผู้กระทำซึ่งได้มีการกำหนดโทษน้อยกว่าความผิดอื่นในกฎหมายอาญานะครับครับสำหรับมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบ นั้นได้บัญญัติไว้ว่าผู้ใดส่งเสียงทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึงจนทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนจากเสียงนั้นโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับ กฎหมายได้บัญญัติโทษไว้โดยมีโทษปรับนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งในส่วนของมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบ นี้นะครับ การส่งเสียงดังสร้างความรำคาญนะครับ เอ่อ ผมก็พบเจออยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเรียนอยู่คณะนิติศาสตร์ ซึ่ง เอ่อ การเรียนนิติศาสตร์เนี่ย ความสำคัญของมันก็คือการอ่านตัวบท อ่านตำราเรียนนะครับ ซึ่งเราต้องใช้สมาธิและพื้นที่เงียบๆในการอ่านหนังสือนะครับ ซึ่งในบางครั้งเนี่ย เวลาเราอ่านเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมได้ว่าไม่ให้เกิดเสียงแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ย เอ่อ เวลาผมอ่านหนังสือเนี่ย ก็อาจจะมีเสียงดังมาจากข้างบ้านอะไรแบบนี้นะครับ เขาอาจจะกินเหล้ากัน หรือ เอ่อ เปิดเพลงเสียงดังอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมจะยกมาเนี่ย เอ่อ ผมขออนุญาต แต่งขึ้นมานะครับ เพื่อ ที่จะอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนกว่านะครับ ซึ่งถ้าผม เล่าเรื่องตัวเองเนี่ย ผมพูดไม่ถนัดนะครับ ขออนุญาตเล่าแบบ เรื่องที่ตัวเองแต่งขึ้นนะครับ ตัวละครใน ในเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า เด็กชายตู่นะครับ เอาละครับ ผมจะเล่าให้ฟัง เด็กชายตู่เนี่ยอาศัยอยู่ในในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ เขาเนี่ยเป็นเด็กขยันตั้งใจเรียนมากนะครับ ชอบอ่านหนังสือ จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย เอ่อ เขากลับจาก โรงเรียนนะครับ ทำภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้น ประจำวันเนี่ยเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับ เขาก็มุ่งหน้าไปที่ห้องของเขานะครับ เพื่อที่จะอ่านหนังสือ เพื่อที่จะ เตรียม ในการเรียนในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่ง ในวันนั้นเนี่ย เมื่อเขาเข้าห้องและไปอ่านหนังสือเนี่ย ปรากฏว่า ข้างบ้านเนี่ยกินเหล้ากันอยู่ ตั้งวงกินเหล้ากันอยู่ เปิดเพลงเสียงดัง จนทำให้เด็กชายตูเนี่ย อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย เขาจึง วางหนังสือลงนะครับ แล้วก็ เปิดประตูห้องออกมา แล้วก็ออกไปที่บ้าน ข้างๆนะครับ ไปข้างกำแพง แล้วก็บอกกับ ข้างบ้านว่า เออ ช่วยกรุณาลด ลดเสียงลงหน่อยนะครับ คือพอดีผมเนี่ยจะอ่านหนังสือ แต่เด็กชายตู่พูดกันนั้นแล้วก็ ข้างบ้านก็ยังเฉยอยู่นะครับ ไม่ ไม่ได้ ลดเสียงแต่อย่างใด เด็กชายตู่จึง มุ่งหน้ากลับบ้านของตัวเองนะครับ เขาจึงไปทำอย่างอื่นนะครับ รอไปก่อนเพื่อว่า เดี๋ยวข้างบ้านก็คงจะลดเสียงลงเอง เวลาผ่านไป สองสาม ชั่วโมงแล้วเนี่ย ข้างบ้านก็ยังไม่ลดเสียงลงนะครับ ยัง ยิ่งทวีความดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนเด็กชายตู่เนี่ย เริ่มรำคาญแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย เขาจึง ออกมาข้างนอกอีกครั้งหนึ่งมาที่ข้างบ้าน เพื่อนบ้านนะครับ ข้างรั้ว แล้วก็บอกกับ เพื่อนบ้านว่า ช่วยลดเสียงลงหน่อยครับ ช่วยลดเสียงลงหน่อยครับ เขาบอกอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ข้างบ้านเนี่ย ก็ตะโกนขึ้นมาว่า ถ้ามันเสียงดังนักก็ ย้ายบ้านออกไปซะ แบบนี้ครับ ซึ่งเด็กชายตู่เนี่ย พอได้ฟังดังนั้นก็ ตกใจครับ ตกใจทำไมข้างบ้านเนี่ยถึงพูดกับเราแบบนี้ ทำไมถึงพูดอย่างนี้กับเรา ทั้งๆที่เราเนี่ยไปเตือนเขาดีๆ อ่ะ เด็กชายตู่ก็ มุ่งหน้ากลับบ้านนะครับ เข้าไปในบ้าน ข้างบ้านเนี่ยด้วยความโมโหครับ ก็เปิดเพลงเสียงดังเข้าอีก ประมาณว่า ท้าทายอะไรแบบนี้ จนเด็กชายตู่เนี่ย ทนไม่ไหว กับการกระทำของข้างบ้านนะครับ จึงตัดสินใจนะ โทรแจ้งตำรวจนะครับ สักพักตำรวจก็มา ทุกอย่างเคลียร์นะครับ ข้างบ้านเสียค่าปรับไปเรียบร้อยครับ สรุปนะครับ การที่มีบุคคลอื่นนะครับ มาส่งเสียงดัง ก่อความเดือดร้อนรำคาญ ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับ ถือเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากที่สุด ซึ่งอาจมักพบเจออยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น เราสามารถแจ้งความต่อเจ้าพนักงานตำรวจได้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบ โดยมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบ นั้น เป็นบทบัญญัติที่กฎหมายกำหนดไว้เพื่อลงโทษบุคคลที่ทำให้เกิดความเสียหาย หรือก่อให้เกิดเสียงดังหรือกระทำความอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันสมควร จนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ผู้กระทำต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับ เราควรจะอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่า คนเรานะครับ ควรจะเอาใจเขานะครับ มาใส่ใจเราให้มากที่สุดนะครับ ในทุกครั้งที่ได้กระทำอะไรลงไปนะครับ ให้นึกถึงใจเขาใจเรานะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าทุกคนทำได้แบบนี้นะครับ สังคมเราจะน่าอยู่ขึ้นนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากไว้นะครับ สำหรับคลิป ในการ เอ่อ ทำวอล์กเกี่ยวกับกฎหมายใกล้ตัวของผมก็ได้ดำเนินมา เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับฟังรับชมจนจบคลิปวิดีโอนะครับ หากคลิปนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดประการใด กระผมในฐานะผู้จัดทำนะครับ ขอน้อมรับข้อผิดพลาดนั้นไว้นะครับ แล้วจะนำไปแก้ไขปรับปรุงพัฒนา ในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ